แพทย์หญิงพรสวรรค์มีจิน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการรับมอบรถยนต์จากบริษัทไทยไปป์ภาคเหนือจำกัด หรือท่อน้ำไทยภาคเหนือ เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลลับแล โดยมีพันโทพงษ์พันธ์สมขันเงิน ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับคุณเพชรเกษมส่งสิริ คุณพัชรพลส่งสิริ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดสอเกษตรยนต์เป็นตัวแทนจากบริษัทในการส่งมอบรถยนต์ดังกล่าว โดยมีนายปรัชญาเสริฐลือชานายอำเภอลับแล นายกิติพงศ์อุบลสะอาด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลับแล นายสมัครสุลาสาธารณสุขอำเภอลับแล ร่วมเป็นเกียรติในการรับมอบ โดยบริษัทไทยไปป์ภาคเหนือจำกัดได้พิจารณาความสำคัญที่จะส่งเสริมให้กับบริการด้านสาธารณสุข อันเป็นประโยชน์ต่อสังคม ให้การสนับสนุนบริจาครถยนต์กระบะอีซูซุรุ่นสปาร์ค หนึ่งจุดเก้า ดี บี ไอ บี สีขาวจำนวนหนึ่งคัน พร้อมหลังคาทรงสูงแคริบอย รวมเป็นเงินจำนวนกว่า ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการสนับสนุนการบริการด้านการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และให้เกิดประโยชน์ด้านสาธารณสุขให้มากที่สุด เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการบริการด้านสาธารณสุขและสุขภาพของประชาชนต่อไป นาคาคาเรือดำ รายงาน